สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่มงคล Family นะคะ วันนี้นะคะ น้องขวัญกลับมาจากโรงเรียนนะคะ มาว้าวอีกแล้วนะคะ บ้านน้องใหม่โหคืบหน้าเยอะเลยนะคะ นี่ ก็มีการประกอบเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ก็วันนี้มีการสั่งเหล็กนะคะ สั่งเหล็กมาเพิ่มนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ วันนี้เห็นชัดกว่าเมื่อวานอีกนะคะ สวยงามนะคะ ความฝันของน้องใหม่ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะ ก็น้องใหม่ได้รอนะคะ เสาทุกต้นนะคะ แต่ว่าเอาดินมาถมเพิ่มนะคะ ด้านหลังก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่าด้านหน้าก็อาจจะชัดหน่อยนะคะค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ใจดีอย่างมากนะคะ ที่เมตตาแม่พังน้องใหม่นะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้น้องใหม่จะไม่ค่อยได้ไลฟ์ผลไม้นะคะ ก็คือไม่ได้ไลฟ์เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์ก็คือไม่ได้ไลฟ์เลยนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้นะคะ เข้าบ้านไม่ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องอยู่นอกบ้านไปก่อนนะคะ วันนี้พ่อควานก็ไปหาน้องอยู่นะคะ ไปดูน้องตอนนี้นะคะ ยังไม่กลับมาจากไปดูน้องใหม่เลยนะคะ น่าจะเอาหญ้าไปให้ด้วยนะคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างพรุ่งนี้ก็น่าจะ มีการเพิ่มเติมนะคะ มากขึ้นกว่านี้นะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตบ้านของน้องใหม่นะคะ ก็ขอฝากทุกคนทุกท่านติดตามเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีค่ะ